เจ้ากรรมนายเวรของหนูทั้งสองนะ ถ้าอยากได้พรน้ำมนต์อันนี้มึงรู้แล้วว่าศักดิ์สิทธิ์ยังไงนะออกมาเจรจาแล้วเดี๋ยวแก้กรรมทีเดียวไปเลยจบมาไกลแล้วนะ ผมอาจารย์ต่อนะแล้วก็พ่อปู่ขุนหารขุนศรีแล้วเราเทพเทวันวันนี้นะขอมอบพรให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งสองนะถ้ารับพรนี้นะจงออกมาสื่อว่าอยากได้อะไรแล้วเดี๋ยวให้หนุ่มสองนี้ไปทำนะได้มีบุญแบบไหนยังไงลองนึกเอาดีอาสิชบเดียว อืม หนูไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องไม่ต้องสนใจทำตามที่พี่บอกกันแล้วกัน อวยพรให้เจ้ากรรมนายเวร ของเธอไม่ต้องสนใจว่าเจ้ากรรมนายเวรเป็นใครไม่ต้องสนใจว่าเจ้ากรรมนายเวรมาทำอะไรเธอไม่ต้องสนใจคือเจ้ากรรมนายเวรคือคนที่มาตามให้เราคนที่ตามเรามา คือเราเคยทำอะไรเขาไว้ แล้วเขาก็ตามเรามาทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวรหมดนะ ชาติก่อนหนูพี่และทุกๆคนลูกหนูด้วยไม่ได้เราไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียวเลยเว้ย เราคงเคยเกิดมาชาติที่แล้วไปทำอะไรใครไว้เขาก็ตามมาตามมาตามมาจะมากจะน้อยจะเยอะจะทำอะไรเราเยอะจะแรงไม่แรงไม่รู้แต่มีตามมาทุกคนเขาตามมาเนี่ยคือมาเอาคืนมาอะไรต่ออะไรจะอย่างพี่เนี่ยเอาคืนคือพี่ต้องมานั่งเป็นร่างทรงเพราะพี่เคยหลอกลวงคนไว้ชาติก่อนพี่ต้องมาผ่าตัดอะไรมากมายก่ายกองแต่ของเราเนี่ยกระป๊อกกระแป๊กธรรมดาอ่ะให้พรเจ้ากรรมนายเวรตัวเอง เร็วแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเราไปทำยังไงให้เขาแล้วเดี๋ยวเองเหมือนกันแล้วกลับไปแล้วเดี๋ยวดูว่าชีวิตจะเป็นยังไงมาให้พรเลยตามภาษาเออได้เลย
พูดเลยเหรอ
ขอให้เขาอะไรโชคดีมีชัยมีความสุขหนูขอโทษอะไรว่าไปสาธยายเลยเองเลยไม่ต้องเขิน
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรมีความสุข
อืม อืม ขอให้อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า
ขอให้อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้า
แล้วหนูเนี่ยอโหสิกรรมให้เขาไหม ถ้าเขาตามมาอะไรต่ออะไรเนี่ย อโหสิกรรมไหม
อโหสิกรรมให้ทุกคนเลย
เออ แล้วถ้าเกิดเขาขออะไรเนี่ยทำให้เขาได้หมดทุกประการไหม
ทำได้ค่ะ
จากใจนะอโหสิกรรมจากใจไหมจากใจนะจริงๆนะอืมจบ มึงอะเนี่ยเขาเนี่ย เห็นปะ มึงอะ อืม ให้กูเนี่ยออกไปหาเงิน มึงกับกูเนี่ย เหมือนเป็นพี่น้องกันรักกันมาก แต่มึงให้กูออกไปหาเงิน มึงเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆมึงชอบบงการใครต่อใคร ไม่รู้ว่าชาตินี้มึงจะได้คนบงการมึงหรือเปล่าไม่รู้นะ มึงก็ชอบบงการใครต่อใครไปหมดไปเรื่อยเลยแล้วมึงก็ให้กูออกไปหาเงิน โดยวิธีไหนมึงไม่ต้องรู้หรอก แล้วพอได้เงินมาเนี่ย มึงบอกได้มาเท่าไหร่มาเอามานี้จัดแจงไปหมดนะ มึงโดนคนจัดแจงหรือเปล่าไม่รู้นะเอาเงินมานี้แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อ่ะเอาไปที่มึงหามา มึงทำอย่างเงี้ยกูเนี่ยทั้งชีวิต กูอึดอัดมากแต่กูรักมึงมาก มึงไม่รักกูเท่าไหร่หรอกแต่มึงก็รักกู ชาติหน้ามีอยู่จริงกูเลยบอกว่าขอให้มึงเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ย ต้องล้ม ล้มแล้วก็ดี พอดีเสร็จปุ๊บเนี่ย เหมือนจะดีมากแล้ว ดีมาก ดีมากเกือบจะเกือบจะเกือบเกือบจะนะเกือบจะแม่งละ เหี้ยดีเลยสัตว์ คาแม่งอยู่อย่างเงี้ย
อืมใช่
คาไว้เลยลงไหมไม่ลงนะไอสัตว์แต่อยู่แค่เนี้ย คิดซ้ายคิดขวาแล้วไอสัตว์จะไงต่อดีนั่งคุยกันไม่ค่อยคุยกับเมียหรอกเรื่องงานอะ
ครับ
ไม่ค่อยคุยใช่ไหมเราคิดเองอย่างงี้ เพราะเมียไม่รู้เรื่อง
ใช่
มึงคิดยังไงเรารู้เออไอสัตว์คิดซ้ายคิดขวาแล้วยังไงดีไม่น้อยนะที่จะปรึกษาใครนะ
ใช่ครับ
เขาไม่ปรึกษาใครเว้ยเพื่ออะไรวะ ให้มึงงมอยู่อย่างเงี้ยโง่อยู่อย่างเงี้ยเหมือนที่แบบมึงเอาเงินกูที่แม่งมึงนั่งสบายแล้วให้กูต้องทำให้มึงงมให้มึงโง่จะไปถามใครก็ไม่อยากถามเพราะอะไรบ้างเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปยุ่งอะไรเขาเดี๋ยวไปให้มึงไม่ขึ้นอะไรอยู่เงี้ย เออ กว่าจะเจอโทษนะกว่าจะเจอร่างทรงแท้ๆกว่าจะเจอที่จริงๆเนี่ยมึงไม่ได้สอหาหรอก มึงก็ไม่เคยถือสาพูดง่ายมึงก็ไม่ค่อยอะไรกับพวกนี้เท่าไหร่นะถูกป่ะไอ้เหี้ย เพราะอะไรเขาไม่ให้มึงได้เจออะไรเลย ที่ต้องเปิดเลยแต่ตอนเนี้ย ในเมื่อในเมื่อบังเอิญมาเจอแล้วเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้ก็ เขาบอกไงว่าเขาอยากกระทิ่มหน้ามึงอะไอสัตว์ ไอ้เหี้ยไอ้แม่เย็ดไอสัตว์ให้กูวิ่งหาไอสัตว์มาถึงก็เอาเงินกูไปหมดบางทีกูจะกินเหล้ากินยาไม่ต้องเอาไปมาซื้อแล้วมากินด้วยกันไอ้เหี้ยท่าเนี้ยมึงท่าเนี้ยเขาเนี่ยไอสัตว์ กูอยากแหมไอ้เหี้ยชาตินี้แต่บุญมึงเยอะมึงได้ตังค์มาเนี่ยมึงทำบุญบ่อยมากบุญมึงเยอะชาตินี้มึงเลยแม่งดีเอ้ยดีแต่แม่งหาไม่เจอว่าจะมาดียังไงอีกเออ อเด กูนี่แหละตัวเปรี้ยวสุดเลยเนี่ยตัวเหี้ยในกูนี่เก๊ชิบหายเลยไอ้สัตว์มึงจำไว้นะมึงจำแววตานี่นะ หนูจำแววตาตานี่ไว้นะเห็นนะ ใครกวนตีนมึงกวนตีนลูกมึงอะไรนะตัวเล็กจำนี่นะลูกนะจำไว้นะถ้าใครกวนตีนหนูนะเพื่อนๆนะ ฟ้องตา แต่อย่าแช่งเพื่อนนะ บอกตาไอเนี้ยกวนหนู อยากให้เพื่อนมันเป็นยังไงว่ามาให้เพื่อนมันดีกับหนูไหมเออบอกมาไอเนี่ยเกลียดหนูไอนี่มันเคี้ยวหนูบอกตาเดี๋ยวตาจะให้มันเนี่ยมาเล่นด้วยแล้วมันเนี่ยมายอมมึงคอยดูเหมือนกันเหมือนกันลองห้ามแช่งนะ สิริมงคลนี้นะกูขุนศรีชาญชัยนะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานลายทั้งปวงนะผีสางนางไม้นะไม่มีก้าวก่ายไม่มียุ่งนะตัวใครตัวมันนะคิดอะไรขอให้สมดังมุ่งมั่นปรารถนาแล้วนะคิดดีทำดีแค่นี้นะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนแค่นั้นพอเงยหน้ามา เวลามึงไปเจรจา เรื่องงานเรื่องการนะ มึงจำไว้นะมึงนึกถึงหน้ากูแค่นั้นแหละนึกถึงหน้ากูแล้วพูดไปแบมือเอามือเนี่ยลูบปากไปเข้าไปในฟันเลยนั่นแหละไปจบลูบไปเข้าไปในฟันเลยเออไปนั่นแหละไปเจรจาจบ มา กินอะไรน้องแนงนิ่งน้องไอฮาชอบ คุยชอบพูดจุกจิกไปเรื่อยดีมากแคล้วคลาดปลอดภัย จบ ส่วนเจ้านี่เดี๋ยวก่อน พนมมือ
ตัวนี้ตัวท็อป
ไม่ไรโลกมองให้โลก ขอโทษนะตัวเล็กมาได้มา บทจบฟังฟังนะ ถ้าอยู่ดีๆ เดี๋ยวก่อน อนุญาตให้ตาจัดแจงไหม อนุญาตนะอนุญาตนะ ถ้าอยู่ดีๆนะ ไอตัวเล็กเนี่ย เปลี่ยน เปลี่ยนเลย เป็นเด็กที่เราแบบ คือคือนี่มันก็น่ารักอยู่แล้วแต่เปลี่ยนอะไรที่แบบอะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับ
รู้นะอะไรอย่างนั้นไม่อยากพูดนะ
น้ำข้าวสารครับ
เออจบแค่นั้นนะถ้าไม่เปลี่ยนไม่ต้องมา